เทพธิดานิลศิราวดีเป็นเทพธิดาชั้นดาวดึงส์ผู้มีจิตสงบและเปี่ยมเมตตา ได้ปรากฏตัวขึ้นเมื่อเสียงแห่งความทุกข์ก้องกังวานในภพมนุษย์ เธอเป็นผู้คอยฟังเสียงแห่งศรัทธาและตอบรับความกรุณา แต่ก่อนที่นิลศิราวดีจะได้ถือกำเนิดเป็นเทพธิดานั้น เธอเคยมีชีวิตที่ต้อยต่ำและยากไร้ในดินแดนมนุษย์มาก่อน เรื่องราวในอดีตชาติของเทพธิดาเต็มไปด้วยความยากลำบาก ความศรัทธาและการฝึกฝนจิตอันยาวนานในภพมนุษย์ เป็นการเดินทางของจิตวิญญาณจากความทุกข์สู่ความสุขในโลกดาวดึงส์ นางเกิดในร่างมนุษย์ที่ชื่อว่าแก้วจันทร์ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าหมู่บ้านห้วยจันทร์ อันห่างไกลจากเมืองหลวง ลึกเข้าไปในหุบเขาทางภาคเหนือ หมู่บ้านนี้มีอาชีพหลักคือทอผ้าไหมและผ้าฝ้าย โดยใช้กี่ทอผ้าทำมือแบบโบราณ บ้านของแก้วจันทร์เป็นบ้านไม้สองชั้น ปลูกบนเสาต้นใหญ่ ตั้งอยู่ริมลำธารเล็กๆ แต่ทรุดโทรมมาก แม่ของเธอชื่อว่าคำดี เป็นหญิงวัยหกสิบปลายๆ ดำรงชีวิตด้วยการทอผ้า ตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงค่ำ ส่งไปขายในเมืองเดือนละครั้งสองครั้งที่ตลาดในอำเภอ แก้วจันทร์ไม่มีพ่อ พี่ชายต่างพ่อชื่อว่าหนานด้วง เป็นชายพิการขาที่เดินลากขาไปมา ลับมีดหาเศษเหล็กมาขาย บางครั้งก็ช่วยแม่ฟันด้าย น้องสาวคนกลางชื่อว่าแก้วใส ป่วยเป็นโรคหอบเรื้อรังตั้งแต่เด็ก ไม่ค่อยออกจากบ้าน น้องชายคนสุดท้องชื่อว่าดิน อายุสิบขวบ ฉลาดและช่างถาม โดยเฉพาะเรื่องธรรมะและเทพเทวดา พวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างเรียบง่าย บางวันมีข้าวเพียงน้ำพริกกับข้าวสวย แก้วจันทร์เป็นหญิงสาวผิวเข้มตาโต รูปร่างเล็ก แต่ก็แข็งแรงเนื่องจากช่วยแม่ทอผ้าทุกวัน เธอไม่เคยได้ใช้ชีวิตแบบสุขสบาย แต่ก็ชอบฟังพระเทศน์ที่วัดใกล้บ้าน ซึ่งมีพระชรารูปหนึ่ง หลวงตาเป็นพระที่พูดน้อย ให้คำเทศน์ที่เรียบง่ายและลึกซึ้ง เรื่องกฎแห่งกรรม ศีลทาน และการฝึกจิต หลวงตาสอนว่าใจคนเราต้องตั้งไว้ดี แม้จะอยู่ในสถานที่ต่ำสุด แต่ใจเราสูง ย่อมไม่ถูกครอบงำด้วยความทุกข์ แก้วจันทร์รับฟังด้วยความตั้งใจทุกครั้ง และเริ่มปฏิบัติธรรมตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี เธอตื่นตีสี่ทุกวัน นั่งสมาธิบนผ้าปูเก่าๆใต้ถุนบ้าน ฝึกลมหายใจและฝึกสมาธิให้จิตใจสงบ แม้บางวันจะเหนื่อยมากจากงานทอผ้า เธอก็ไม่เคยละเลยการปฏิบัติธรรมเลย มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อว่าแม่ฉาย เป็นแม่ค้าขายแกงที่พูดจาเจ็บแสบและชอบนินทา เธอมักจะพูดกับแก้วจันทร์ว่า มัวแต่ทำแบบนี้ไม่มีวันได้ดี เป็นหญิงจน ทอผ้าไม่มีอนาคต แต่แก้วจันทร์ก็ไม่เคยตอบโต้ เธอมักจะแผ่เมตตาให้ในใจ แล้วก็ขอน้ำแกงที่เหลือมาแบ่งให้กับน้องแก้วใสกินเสมอ วันพระใหญ่แก้วจันทร์มักไปใส่บาตรทำบุญทุกเช้า โดยหุงข้าวเพียงหม้อเล็กๆ ใส่ข้าวลงในบาตรหมดโดยไม่เหลือไว้กินเอง และนำน้องดินไปฟังธรรมที่ศาลาวัด หลวงตากล่าวว่า ผู้ให้ข้าวถือว่าให้ชีวิต คำนี้แก้วจันทร์จำไว้ขึ้นใจ วันหนึ่งแก้วจันทร์ป่วยด้วยไข้หนัก แต่ก็ยังฝืนลุกขึ้นมาหุงข้าวใส่บาตร ขณะเดินไปวัด เธอได้ล้มลงกลางทาง แต่ก็ฝืนลุกขึ้นมาทั้งๆที่ขาเจ็บ และดวงตาก็พร่ามัวเพราะพิษไข้ หลวงตากล่าวกับเธอว่า จิตใจของเธอนั้นมั่นคงมาก วันหนึ่งบุญจะพาเธอไปที่สูงและสุขสบาย วันเวลาผ่านไปแก้วจันทร์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี หมู่บ้านมีข่าวใหญ่ว่าจะมีการเวียนที่คืนเพื่อทำเขื่อน เจ้าหน้าที่จากส่วนกลางเดินทางมาในฐานะหัวหน้าโครงการ เขาเข้มงวด ประเมินทรัพย์ต่ำกว่าราคา ไม่มีค่าชดเชย ทั้งหมู่บ้านเกิดกลาหล หลายบ้านถูกยึดที่และเครื่องมือทำกิน บางคนถึงขั้นคิดฆ่าตัวตาย แต่แก้วจันทร์ก็ไม่หวั่นไหวแต่อย่างใด เพราะคำสอนของหลวงตาไม่ให้ยึดติด เราแค่มาอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้น แก้วจันทร์พาน้องดินไปวัด และเริ่มทำโครงการผ้าแห่งศรัทธา โดยชวนชาวบ้านมาทอผ้าร่วมกัน ส่งไปทำผ้าป่าให้กับวัดต่างๆ และบริจาคให้กับเด็กกำพร้าในจังหวัดใกล้เคียง โดยไม่รับเงินตอบแทน เธอเชื่อว่าการให้ทานคือแรงบุญอันแท้จริง แม้จะสูญเสียบ้าน เธอก็ยังพูดปลอบคนอื่นว่า บ้านที่แท้จริงอยู่ในใจของเรา ขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ผู้เห็นแก่ตัว ไม่คุ้นชินกับภูมิอากาศ เกิดล้มป่วย เจ็บคอเรื้อรัง ไม่มีหมอรักษาได้ เขาไปหาหมอพระที่วัดใหญ่ในเมือง และได้ผ้าผืนหนึ่งมาจากงานผ้าป่า ซึ่งเป็นของแก้วจันทร์ โดยไม่รู้ตัว เมื่อนำผ้ามาห่มก็รู้สึกอบอุ่นนุ่มสบาย นอนหลับสนิทเป็นครั้งแรก เขาเริ่มสอบถามกับหลวงพ่อว่า ใครเป็นเจ้าของผ้าผืนนี้ ใครนำผ้าผืนนี้มาถวาย และในที่สุดเขาก็พบว่าเป็นของหญิงสาวผู้ที่เขาเคยขับไล่ เขาเดินทางมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง และเจอกับแก้วจันทร์กำลังแจกข้าวให้กับคนจน เขานั้นรู้สึกละอายต่อการกระทำของตน จึงรีบเข้าไปเจรจาใหม่ เสนอให้ค่าชดเชยที่ยุติธรรม พอที่จะให้แก้วจันทร์ได้บ้านหลังใหม่ และเขายังให้บ้านตัวเองแก่คนพิการในหมู่บ้าน โดยไม่ได้รับเงินอีกด้วย ต่อมาเมื่อแก้วจันทร์เริ่มป่วยหนักอีกครั้ง ด้วยโรคปอดซึ่งเกิดจากหายใจเอาฝุ่นผ้าในห้องทอ เธอทรุดลงเรื่อยๆ แต่ยังสวดมนต์และนั่งสมาธิอยู่ทุกวัน ในวันสุดท้ายของชีวิต หลวงตาได้มาที่บ้าน และได้พูดกับเธอว่า จิตของเธอนั้นได้หลุดพ้นแล้วไม่ต้องห่วงสิ่งใด ขณะที่หลับตาลง แก้วจันทร์เห็นภาพของพระอินทร์และเทพเจ้าชั้นดาวดึงส์มารับ บอกว่า เจ้าคือผู้ให้ชีวิต เป็นผู้รักษาศีลและมีจิตตั้งมั่น บุญของเจ้าสมควรได้พบแสงทิพย์แล้ว ขณะที่เธอสิ้นใจ ผ้าผืนสุดท้ายที่วางไว้ปลายเท้า ส่งประกายแสงสีทอง ผีเสื้อบินวนรอบบ้านก่อนจะหายไปในฟากฟ้า เธอได้เกิดใหม่ในชั้นดาวดึงส์ในชื่อ นิลศิราวดี เป็นเทพธิดาผู้เฝ้าฟังเสียงจากโลกเบื้องล่าง และมีหน้าที่ส่งเมตตาไปยังผู้ยากไร้ จิตที่ตั้งไว้บนความเมตตาและการเสียสละ ผู้ให้ทานโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และนั่นคือบุญที่จะทำให้แก้วจันทร์ได้เกิดใหม่เป็นเทพธิดาแห่งดาวดึงส์ในนามนิลศิราวดี